สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรด้วย โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อยสามสิบสี่ นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า นาย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบเก้า นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบเอ็ด นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง นาย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าสิบเก้า นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสี่ นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง นาย ส่วนวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า มีนายทหารสัญญาบัตรชาย เข้ารับพระราชทานกระบี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบเก้า นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ด นาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง นาย จากนั้นผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษานำกล่าวคำกราบบังคมทูล ถวายสัตย์ปฏิญาณตน และได้พระราชทานพระบรมราโชวาท
สถาบันการศึกษาทางทหารของทั้งสามเหล่าทัพนั้น ได้หล่อหลอมให้นายทหารทุกคน มีความพร้อมทางร่างกายจิตใจ สติปัญญาและความสามารถ เหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่ ผู้นำหน่วยทหารในเหล่าทัพของตน จึงขอให้ทุกคน หมั่นเสริมสร้างคุณสมบัติทั้งปวง ให้ก้าวหน้าขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐานและปัจจัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ทุกอย่าง ภารกิจในความรับผิดชอบของตน และหน่วยก็จะสำเร็จ ผลอย่างมีประสิทธิภาพ และประกอบส่งเสริมกัน เป็นความเจริญมั่นคงของทั้งกองทัพ ประเทศชาติและประชาชนอย่างสมบูรณ์พร้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายยามันดูออซิในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยคนใหม่ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พณท่านนายยามาดูออซิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ไมตรีจิตมิตรภาพอันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยได้เจริญรุดหน้าเป็นที่น่าพอใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนและการนำของท่านประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันดีและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนให้กระชับแน่นแฟ้นและที่สำคัญเช่นเดียวกันคือการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนของสองประเทศที่เพิ่มพูนขึ้นผ่านความร่วมมือด้านการศึกษาและด้านวิชาการอันจะนำไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดเทศกาลแสดงผลงานทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทอดพระเนตรการนำเสนอผลงานซึ่งโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนภายใต้หัวข้อวัฒนธรรมภูมิปัญญารากฐานความมั่นคงของชาติในระดับสถานศึกษาระดับพื้นที่ระดับจังหวัดระดับภาคและระดับสังกัดระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลงานทุกระดับทุกสังกัด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผลงานนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือกผลงานที่มีความโดดเด่นให้เข้ารับพระราชทานรางวัล สี่สิบเจ็ด ผลงานประกอบด้วยรางวัลระดับดีเด่นเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรดังนี้ กิจกรรมวาดภาพเจ็ด กิจกรรมวาดภาพ เก้า คน กิจกรรมการคัดลายมือ เก้า คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย สิบ คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ สอง คน กิจกรรมการนำเสนอผลงานตามคำนิยามภูมิปัญญา เก้า ด้าน จำนวน เก้า รางวัล อาทิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนสามัคคีเรื่องสืบสารงานร้อยเม็ดน้อยๆลูกปัดโนรา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุงหนึ่งเรื่องสวดโอเอวิหารราย โรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีเรื่องโครงการสืบสานภูมิปัญญาเพิ่มคุณค่าหวายภูพานโรงเรียนบากงพิทยาเรื่องเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์การถนอมอาหารโดยการตากแห้งและโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์เรื่องการแปรรูปถนอมอาหารร่วมสมัย
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียร เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรีซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี นายธานินทร์ ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย แล้วศึกษาวิชากฎหมายต่อที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอน มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร และเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภาสำนักเรอินประเทศอังกฤษ ด้านการทำงานเคยเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ศาสตราจารย์สอนวิชากฎหมาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และดำรงตำแหน่งกรรมการตุลาการ กรรมการร่างกฎหมายของคณะกรรมการกฤษฎีกา เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ ของไทย ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับการยกย่องว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรี ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดี ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียร สกุลเดิม แอนเดอร์เซน มีบุตรธิดาห้าคน
ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอัญเชิญผ้าห่มถวายองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้นางสาวพัชรินรุจาจันทโรนานนท์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดอินทรวิหารในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอัญเชิญผ้าห่มถวายองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในพิธีเปิดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุปิดทององค์หลวงพ่อโตทำบุญบ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดอินทรวิหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายภายในมีปูชนียสถานสำคัญคือพระศรีอริยเมตไตรหรือองค์หลวงพ่อโตโดยวัดจัดงานประจำปีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคมของทุกปีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมการกุศลเช่นนมัสการและส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุปิดทองและถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตสักการะบูชาองค์หลวงพ่อวัดอินทร์อายุกว่าสามร้อยปีพระประธานพระอุโบสถและสักการะบูชาหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นอกจากนี้มีมหรสพมหรสพสมโภชคอนเสิร์ตดนตรีลูกทุ่งการประกวดธิดาหลวงพ่อโตการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยตลอดสิบวันสิบคืนเพื่ออนุรักษ์การจัดงานวัดรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนจัดตั้งกองทุนดำเนินการก่อสร้างพระวิหารพระบรมสารีริกธาตุบูรณปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานถาวรวัตถุและเสนาสนะภายในวัดและจัดตั้งกองทุนบุญนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในการดำเนินงานด้านศาสนสงเคราะห์ของวัด